คอนโดแต่งครบพร้อมอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสีแบริ่ง ที่นี่คือ The Cube Loft ศรีนครินทร์ครับลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้ one bedroom พร้อมชั้นวางของพื้นที่ของเคาน์เตอร์ทีวีมุมนั่งเล่นพร้อมโต๊ะและโซฟาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ยังมีมุมโต๊ะทานอาหารและเก้าอี้ เห็นไหมว่า space กว้างมาก และที่ชอบคือห้องนอนเนี่ยกั้นเป็นสัดส่วนด้วยประตูเลื่อนกระจก สาม ตอน มีตู้เสื้อผ้าจุใจจุเสื้อผ้าได้เลยนะ รวมถึงฐานเตียงก็มีให้ โต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ก็มีให้ครับเฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมกระจก และที่ชอบคือความเป็นครัวปิดติดระเบียงทำให้ทุกคนทำอาหารได้อุ่นใจแน่นอน กลิ่นเนี่ยเปิดออกไประบายที่ระเบียงได้รวมถึงพื้นที่ระเบียงอย่างกว้างตากผ้าได้สะดวกเลย ห้องน้ำมาพร้อมสุขภัณฑ์ทั้งห้องจัดเต็มแบบนี้ หรือใครชอบห้องไซส์อื่นเนี่ยมีทั้ง one bedroom ยี่สิบสามจุดห้า และ one bedroom plus สามสิบสี่จุดห้า นะครับ ที่นี่เนี่ยส่วนกลางจัดเต็ม theater space สระว่ายน้ำระบบเกลือ ยี่สิบห้า เมตร fitness room หลายมุมนี่มุม cardio ก็วิวสวยครับ คนรุ่นใหม่อย่างเราการ work from home การนั่งทำงานหรือจะมา meeting room เนี่ยสำคัญมาก ทั้งประชุมเป็นกลุ่มหรือทำเดี่ยวทำคู่ที่ co-working space ก็ได้ฟรี Wi-Fi ด้วย อีกห้องครับสายปาร์ตี้ชอบแน่นอน Loft Cafe Enjoy Party ตรงนี้เลย Sky Garden ก็มีสวนเขียวร่มรื่น แถมทำเลดีใกล้รถไฟฟ้าสถานีสีแบริ่งแบบนี้ด้วย และรายล้อมด้วยโรงเรียนนานาชาติแหล่งจับจ่ายใช้สอย โรงพยาบาล The Cube Loft ศรีนครินทร์ครับ